เริ่มแล้วขยับขยาย ขยับขยาย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เป้าหมาย10ต้น10กอ ค่อยๆขยับ <laughs> ไอ้เหี้ย นี่ก็ได้กี่กอแล้วเนี่ย หนึ่งสองสาม <laughs> เป้าหมายปลูกกล้วยน้ำว้า ก็อย่างน้อยสัก10กอ เดี๋ยวจะพาไปดู ช่วงเปิดน้ำไว้นี่ จะพาไปดู ต้นแคที่ปลูกไว้ ต้นแคก็มี 3-4 ต้น ต้นแคก็พืชผักกินได้ขายได้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยๆขยับขยายไปเนี่ยต้นแค ที่ปลูกไว้ เริ่มโตทุกอย่างต้องรอเวลา ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไร ทุกอย่างต้องรอเวลานี่ก็ต้นแคมี4ต้นครับต้นแค ในสวนนี่เป็นสวนผักหวาน สวนผักหวานมาโอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย เท่าอายุผม50กว่าแล้ว แต่ผมไม่เคยคิดจะตั้งใจทำเลย มีมาปี2ปีเนี่ย เริ่ม มาทำแบ่งเวลาจากงานประจำ เพราะงานประจำผมก็มีอยู่ นี่ก็พืชผักสารพัดเลยครับ นี่ก็ปลูกไว้ มะเขือสารพัดเลย พริกมะเขือ สารพัดชนิดเลย พืชผักกินได้ครับ พูดง่ายพืชผักไม่ต้องนี่ก็มะเขือ นี่ก็ทั้งสวนเลย ที่เห็นหลุมๆไหม พืชผักกินได้ทั้งนั้นเลย น้ำจะล้นไหมเนี่ย เดี๋ยวไปปิดน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวจะพาไปดู กอกล้วย แต่ก่อนชัยไม่เคยคิดเลยอ่ะ เพราะกลัวเขาคิดอยู่ในใจเหมือนกันคิดแค่ว่าคิดสั้นๆไง กล้วยราคาหวีตั้งไม่กี่บาท เดี๋ยวชัยไปปิดน้ำแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวน้ำจะลด กล้วยราคาไม่กี่บาท แต่พอคิดต่อ ต้นทุนเรามีอยู่แล้วนี่บ่อน้ำ ไม่ว่าหน้าไหนก็ไม่มีแห้ง อ้าวต้องไปปิดน้ำตรงนู้นนี่นะลืมยกปลายน้ำเดี๋ยวอากาศเข้า เดี๋ยวเวลาปั๊มครั้งต่อไปปั๊มยาก ต้องไปยกปลายท่อน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเวลาปั๊มต่อไปครั้งต่อไป อากาศเข้า ปั๊มยาก เอ้ยลืม ต้องยกปลายเข้าไว้ นะเดี๋ยวย้อนพาดูหน่อย เนี่ย นี่คือเป้าหมายจะทำเป็นร่องน้ำละ แล้วแต่ละร่องแต่ละร่องจะผ่านกอกล้วยนี้นะ ก็จะทำเป็นแนวยันนู้นเลยอ่ะย้อนไปที่จะบ่อน้ำน่าจะได้ประมาณสัก10 กอ <laughs> แต่ก่อนใช้ไม่เคยคิดเลยอ่ะ พอลองคิดดูเพราะต้นทุนมีอยู่แล้วไงกอกล้วย จะพาไปดูกอกล้วยหลังบ้าน ไม่ต้องไปซื้อหน่อกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้า ถ้าเครือใหญ่ๆสวยๆงามๆ20-30 บาท ใช้คิดแค่10 บาทพอ เนี่ยกอกล้วยหลังบ้าน หลังห้องน้ำ เป็นกอกล้วยหลังห้องน้ำนี่ เขาขึ้นเองตามธรรมชาติพ่อเอามาปลูกทิ้งไว้ ใช่ไม่เคยคิดไง พอมาลองคิด ถ้ากอหนึ่ง ได้สัก 2-3 ต้น 2-3 เครือ ถ้ามีสัก10 กอ 10 กอก็30 เครือนะ เครือหนึ่งเอาแค่10เครือหนึ่งเอาแค่10 หวีก็300 หวีต่อครั้ง ใช้คิดแค่10 บาทก็ 3,000 นะ ก็โอเคเลยนะ คือต้นทุนแทบไม่ต้องเลย หน่อกล้วยไม่ต้องซื้อ เพียงแต่ว่า หาซื้อปุ๋ยมาบำรุงเขา ให้เขาเจริญงอกงามเพราะ คือพูดง่ายๆจะตั้งใจปลูก อย่างน้อยให้ได้สัก10 เครือ เนื้อที่พอมีสามารถขยับขยายได้ เพราะหน่อเขาจะออกอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่แล้ว10 กอน่าจะ 10 กอน่าจะเกือบได้นะนี่ ที่หน่อที่ออกมานี่ <laughs> เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เวลา กล้วยโตแล้วแคปหน้าจอมา เดี๋ยวชายส่งไปให้ <laughs> รอให้มาโตกันนะ <laughs> โอเคเนาะ เดี๋ยวพบกันคลิปถัดไป มีอาชีพเสริมมาอีกอย่างแล้ว ปลูกหน่อกล้วย <laughs> สวัสดีนะครับชัยครับ